จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนก็มีใหม่คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองดาวทั้งดาว วี ไอ พี และก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจาก ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนนอกจากของดาวโจนส์ที่เราให้ไป วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนอกจากว่าผลออกตัวใดก็ไปเบิ่งผลดาว วี ไอ พี นอกจากเฮาก็ให้ไปฟันหกวิ่งรูดเจ็ดกับหกผลที่ออกมาบนออกสองสองเก้าล่างออกหกสามจากเฮากับเขาล่างนอกจากนอกเป็นตัวฟันวิ่งรูดหกกับออกหกสามนอกจากเป็นเจ้าหน้าที่นอกจากสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะเดี๋ยวไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลดาว วี ไอ พี ไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับผลผลดาวปกติเนาะจ้ะว่าผลออกตัวใด สำหรับดาวปกติเฮาก็ให้ไปฟันสี่วิ่งรูดเจ็ดกับสี่ผลที่ออกมาบนออกศูนย์สองห้าล่างออกสี่เจ็ดจ้ะเฮากับเขาล่างนอกจากนอกเป็นตัวฟันวิ่งรูดก็ออกสี่เจ็ดเป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะกะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกันมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางทั้งสองดาวคือเก่าทั้งดาว วี ไอ พี และก็ดาวปกติกลับมาเบิ่งแนวทางของดาว วี ไอ พี กันก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้เด่นเก้ากับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเก้าวิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับเก้า ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเขาบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิงเฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว วี ไอ พี ไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จะกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเก้า กับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเฮาก็ให้ฟันเก้าวิ่งรูดก็ให้สามกับเก้าไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเขาบางหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว ปกติไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนกันไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงสองดาวสองดาว วี ไอ พี แล้วก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า